ช่วงโซนสุขภาพกายวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องโรคต้อหินกันครับ โรคตาที่ไม่สามารถสังเกต หรือมีสัญญาณเตือนให้ผู้ป่วยรู้ล่วงหน้า หากผู้ป่วยประมาทนะครับ จะทำให้ตาบอดถาวรได้ครับ
โดยเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กิติกุลลีละวงศ์สาขาวิชาโรคจอตาและวุ้นตา ภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรากันค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กับคุณหมออ้วนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะหลายๆคนอาจจะดูห่างไกลกับคำว่าโรคต้อหิน
อืม
อาจ
ครับ
อืม
จะชินกับต้อลมหรืออะไร
อืม
ครับ
มากกว่า แต่ว่าก็เป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายนิดนึง เพราะว่าถ้าเป็นแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตาบอดได้
ครับ
อืม
อยากให้คุณหมออธิบายเรื่องของโรคต้อหินหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ครับโรคต้อหินจริงๆก็คือภาวะที่ลูกตาเนี่ยมีความดันใน
ครับ
อืม
ตาเนี่ยสูง
อืม
อืม
นะครับพอความดันตาสูงเนี่ยเวลาแต่ก่อนคนไปคลำเนี่ยมันก็จะแข็งแ
อืม
ครับ
ข็งเหมือนหิน
อืม อ
อืม
นะครับก็เลยืเรียกต้อหิน
ม
ครับ
นะฮะแต่ทีนี้ถามว่าความดันที่มันขึ้นไปสูงเนี่ยมันไปมีผลอะไร
อืม
อืม
มันก็ไปกดไอ้เส้นประสาทตาทำให้เส้นประสาทตาเนี่ยมันเสียไปแล้ว
ครับ
อืม
ก็ทำให้การมองเห็นของเราบางส่วนเนี่ยมันหายไป
อืม
อ
นะครับ
ืม
อืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทั้งสามอันคือทั้งความดันตาสูงเส้นประสาทตาที่มันเริ่มเสียไปแล้วก็เกิดเรื่องของเขาเรียกลานสายตา
อืม อืม
ครับ
นะครับที่มันเสียไปบางส่วนเนี่ยเรา
อืม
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 ก็รวมกันเรียกว่าเป็นต้อหิน
อ
ครับ
อ๋อแล้วสาเหตุล่ะครับคุณหมอ
ื ม อืม
สาเหตุมันจะมีหลายอย่างนะครับ
ครับ
อืม
อันหนึ่งคือมันเป็นของมันเองเลย
อื
อืม
นะครับ
ครับ
ม
เวลาที่เรามีอายุเยอะขึ้นหรืออะไรอย่างเนี้ย
อืม
ครับ
มันก็จะทำให้การระบายน้ำออกจากลูกตาเนี่ยมันลดลง
อืม
มัน
อืม
ค่ะ
ก็เป็นต้อหินตาม
ครับ
ค่ะ
มาได้กับอีก
อืม
อืม
อันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมีโรคอย่างอื่น
ครับ
อืม
ที่มารบกวนในเรื่องของทางระบายน้ำเรา
อืม
อืม
นะครับอย่างเช่นเราไปหยอดยาบางอย่าง
ครับ
อืม
อืม
นะครับหรือว่าเรากินยาบางอย่างหรือเราไปได้รับอุบัติเหตุอะไรต่างๆหรือว่า
อืม
อืม
เรามีโรคในในตาอย่างอื่นแล้วก็ส่งผลมาทำให้เกิดต้อหินได้สาเหตุหลักๆคือมันเป็นของมันเอง
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับกับอีกอันหนึ่งเป็นจากโรคอย่างอื่น
อื
อ๋อ
นะครับ
มหรือว่าประสบอุบัติเหตุก็เป็นได้
ครับ อืม
ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
คนไทยเป็นเยอะไหมคะ
คนไทยเป็นเยอะพอสมควรครับ
อืม
ค่ะมีมีระหว่างต้อลมต้อหินต้อบรรดา
อืม
โอ้ยต้อลมเนี่ยจะเยอะ
เยอะ
เยอะสุด
สุดแล้วก็
กว่าครับ
อ๋อ
ต้อกระจกก็เยอะ
ค่ะ
แต่
อืม
แล้วก็
ต้อหินเนี่ยจะไม่ไม่เยอะมาก
ครับ
อืมแต่
นะครับแต่
อืม
น่ากลัวอืม
ว่า ต้อหินก็ จะเป็นสาเหตุการบอดของคนไทยเนี่ย
อื
ลำดับต่ำลงลำดับน้อยลงจากต้อกระจก
ม อื
อืม
นิดหนึ่งนะครับ
มน่ากลัว
ครับ
น้อยน้อยจากต้อกระจก
ค่ะ
แต่ว่าเป็นอันดับสองเลยที่ทำให้คนไทยเราตาบอดได้
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
อ๋อก็คือถือว่าเป็นโรคที่น่ากลัว
อืม
เพราะว่าอาการเนี่ยไม่ค่อยแสดงด้วยใช่
ครับ
ไม่ค่อยบ่งบอก
ไหมคะ เอออาการ
ใช่ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ?
ก็เอาแบบจริงๆเลยนะครับ
อืม
จริงๆต้อหินที่มันเกิดเองเนี่ยมันมีสองแบบอีก อันนึงไม่มีอาการ
ครับ
อืม
มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปความดันที่มันสูงก็ค่อยๆไปกดประสาทตาเรา
อืม ครับ
นะครับ อันนี้ไม่มีอาการอะไรจนเราเป็น
อืม
อืม
มากเนี่ยเราถึงพบว่าเรามองไม่เห็นบางส่วน
ค่ะ
อืม
นะครับ อันนี้ไม่มีอาการไม่ปวดไม่อะไรเลย
อืม
ครับ
กับต้อหินอีกอันหนึ่งเนี่ยมันมันเป็นแบบกระทันหัน
อืม
อืม
อยู่ดีๆมันก็ความดันขึ้นมาสูง
อืม
อืม
นะครับแล้วก็อันนี้พอความดันขึ้นมาสูงปุ๊บเนี่ยอันนี้เราจะปวดตา
ค่ะ
ครับ
ปวดมากเลย อยากจะคลื่นไส้อาเจียน
อืม อืม
อืม
แล้วก็มีเรื่องของตาก็จะมัวลงไปแบบทันทีทันใดเหมือนกัน
อ
ครับ
นะครับแต่ว่าอันนี้ถ้าเรารักษาดีเอาความดันลดลงมาได้เนี่ยการมองเห็นบางส่วนมันจะกลับคืนมาได้
ืม อื
อืม
นะครับ ประมาณ
ครับ
มก็คือ
นั้นดังนั้นอันนี้ต้องรีบรักษา
ค่ะ
อืม
ถ้าอย่าง
อ๋อ
ครับ
อัน
ค่ะ
กรณีนี้ครับ
อา
แล้วมี มีต้อหินแบบว่าที่แสดงอาการชัดไหมคะ?
อืม
ก็คืออันที่เป็นแบบ
แบบ
เร็ว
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 รวดเร็ว
เออ
อ้อ
นะครับอันนี้
ค่ะๆ
คือเห็นช
ก็จะมีอาการอย่างที่บอกว่า
อืม
ครับ
ปวดตาคลื่นไส้อาเจียนแล้ว
อืม
ครับ
ก็การมองเห็นมัวลงไปค่อนข้างจะเร็ว
อืมๆ
แล้วก็
อืมๆ
อืม
อาจจะมองเห็นไฟเนี่ยเป็นแฉกๆหรือว่ามี
อ
อ๋อ
ืม
หลุมรอบประมาณนั้น
ครับ
อืม
เลยครับ
จนถึงตานี่คือดับไปเลยใช่ไหมครับ
อืม อืม
ก็มันจะมืดไปเอ้ยมันจะไม่ถึงกับมืดแต่ถือว่าการมองเห็นมันจะแย่ลงไป
มืดมืดไปเลยมืดไปเลย ครับ
ค่ะ
เร็วมากนะครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกถ้ารักษาตั้งแต่ต้นรักษาดีตั้งแต่ต้น
อืม
อืม
การมองเห็นกลุ่มพวกนี้จะกลับมา
ครับ
ได้
ได้
อื
ได้ครับคุณหมอ
ได้บางส่วนครับ ได้ได้ดีบางคนได้ดีพอสมควรเลย
ม ค่
ครับครับ
ครับ
ะๆอืม
แล้วโรคต้อหินน่ะครับคุณหมอ มันเป็น เอ่อ เป็นพันธุกรรมไหมครับคุณหมอ?
อืม ๆ
คือถ้าเป็นแบบที่ไม่มีอาการเนี่ย
อืม
อาครับ
มีพันธุกรรมเข้าไปเกี่ยวข้องสูงมาก
อืม อืม ๆค่ะ
อ๋อครับ
นะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องเราเป็นเนี่ย
เป็น
อืม
ครับ
ก็เราก็มีโอกาสที่จะเป็น
อืม ครับ
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ ทีนี้อยากทราบว่าบางคนเนี่ยพอไปตรวจเนี่ย คืออาการน่ะมันเป็นการคลื่นไส้ อาเจียนเนาะ
อืม
แล้วก็ปวดศีรษะ
ครับ
อืม
บางคนก็เลยอาจจะไปสงสัยในเรื่องของโรคอื่นมากกว่าโรคต้อหิน
อืม
ก็เลยทำให้ไปหาหมอเกี่ยวกับอาการปวดศีรษะ
ครับ
หรือบางทีอาจจะไม่ได้หาหมอ แต่
ใช่ครับ
อืม
ว่ากินยาแก้อาการไป แบบแก้คลื่นไส้ แก้ปวดหัวไป
อืม
มันก็เลยทำให้ยิ่งลุกลามไหมคะ มี มีไหมคะแบบนี้ มาเจอก็คือสุดท้ายแล้ว
ก็อาจจะมีบ้างครับ
เออ
ก็
อืม
อาจจะไม่ได้รับการวินิจฉัยเร็วนิดนึง
ค่ะคือคือ
ครับ
นะครับ
ไม่รู้ไป
อืม
ครับ
กินยาแก้ปวดหัวแทน
อืม
ใช่ครับ
อืม
เออ
ก็มีบ้างครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันที่มันต่างจากโรคปวดหัวทั่วๆไปคือ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะ มัวลง
อืม
มันจะมีอาการสายตาพร่ามัวด้วย
นะครับ มีอาการมัวด้วยแล้วก็อาจจะเห็นแบบอย่างที่บอกว่าเห็นมองไฟแล้วมีเป็นสีรุ้งๆรอบ
อืม อา
อื
ต้องรู้
ม
อะไร
ไว้
ครับ
ประมาณอย่างนี้
อา
อืม
ด้วยครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้ไว้ว่า
อา
เฮ้ย พอเรามัว ๆ ดูแล้วมองตาแล้วเป็นสีรุ้ง ๆ ใช่แน่เลยไปหาคุณหมอ
ครับ <chuckles>
อาจจะ
ก่อนดีกว่าอาจจะ
เออ
อาจจะใช่
ใช่
อาจจะ
อา จะใช่
อา
ครับ
แน่ อา
อ่า แล้วกลุ่มเสี่ยงล่ะครับคุณหมอ อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงนี่คือถ้าเราเป็นแบบกลุ่มคนวัยทำงานเนาะครับ
อืม
เพราะเราทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นาน ๆ
ค่ะ
แล้วบางทีอาจจะแบบเจอแสง อ่า แบบแสงจ้าๆมากๆ
อืม ใช้สายตาเยอะใช้ยาหยอดตาเยอะ
ใช้สายตาเยอะ
ครับ
ใช่ แล้วแบบเราระคายเคืองปุ๊บ
ค่ะ
เราก็ไปซื้อยาหยอดตามาหยอด
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยจะมี
อือๆ ๆ
จะเสี่ยงเรื่องการเป็นต้อหินไหมครับคุณหมอ?
อืม
ครับผมพูดถึงแบบที่ไม่มีอาการแล้วกันนะครับเพื่อ
ค่
ครับ ๆ
ให้นี่ก็ในกรณีกลุ่มพวกนี้ก็คือเป็นที่อายุเลย
ะ ๆ
อายุ
อืม
นะครับอายุ
อืม
อืม
เยอะหน่อยแล้วก็ห้าสิบ
ครับ เริ่มที่ห้าสิบ
ขึ้นไป
ขึ้นไป
อืม
ครับ
สี่สิบห้าสิบขึ้น
อืม
อา
อืม
ไปนะครับ
ครับ
อืม
ก็เริ่มมีโอกาสละแต่ยิ่งอายุเยอะขึ้นก็โอกาสก็จะเยอะขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะๆ
ครับ
แล้วเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องของประวัติครอบครัว
ครับ
อืม
ทางด้านครอบครัวนะครับก็อันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะ
อืม อืม
อืม
สำคัญเลยถ้ามี
ครับ
อืม
ประวัติพวกนี้มีความเสี่ยงค่อนข้างจะสูงส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ชัดเจนอย่างเช่นเป็น
อืม ครับ
เบาหวานความดันอะไรอย่างเนี้ยมัน
อืม
ครับ
ก็มีความเสี่ยงบ้างแต่ไม่ได้ชัดเจนอะไรมาก
อืม
อ
ครับ
ครับที่ที่ชัดเจนก็จะมีสองอันหลักๆนะ
ืม
อืม
ครับ
อืม
ส่วนในการหยอดยาทั่วๆไปเนี่ยไม่เป็นไร
อือฮึ
ค่
ครับ
นะครับเรา
ะ
อืม
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เราหยอดได้ยาที่ค่อนข้างจะปลอดภัย
ๆ อืม
ครับ
นะครับแต่ในบางกรณีที่เราหยอดยาที่เป็นกลุ่มเขาเรียกกลุ่มสเตียรอยด์
ครับ
ค่ะ
นานๆโอเคอาจจะมีโอกาส
อืม
อืม
ที่จะเกิดต้อหินได้นะครับ
อืม ครับ
อืม
แต่ว่ายากลุ่มพวกนี้จริงๆหมอก็จะบอกว่าอันตรายอยู่แล้ว
ค่
อา
นะครับ
ครับ
ะๆๆ
แล้วก็มันก็จะมีโรคแค่บางอย่างที่เราจำเป็นต้องใช้ยากลุ่มนี้ต่อเนื่องกัน
อืม อืม
นะครับ
อือฮึ
หรือว่าบางคนอาจจะเป็นจากกินยาสเตียรอยด์ก็ได้นะครับนอกจาก
อืม
อืม
หยอดก็กลุ่มที่ต้องกินยาลดภูมิบางอย่างอย่างเนี้ย
ครับ
อืม
อืมๆ
นะครับที่เป็นสเตียรอยด์ก็อาจจะมีโอกาสแต่ว่าโอกาสจะน้อยกว่ากลุ่มที่หยอดยา
ครับ
อืมค่ะ
ก็อันนั้นต้องต้องใช้เวลาต่อเนื่องกันนานครับเป็นเดือนเป็น
อืม
อืม
เป็นปี
ถึงจะเป็น
อา
นะครับถ้ายาหยอดเนี่ยสักเดือนสองเดือนก็อาจจะเป็นได้แต่ถ้า
ครับ
ค่ะ
ยากินเนี่ยเท่าที่สังเกตต้องเป็นเดือนเป็นปีเลยครับแต่
ค่ะอา
ครับ
ว่าจะมีปัญหา
ครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
คุณหมอวินิจฉัยยังไงบ้างคะเวลาที่สมมุติว่าคนไข้แบบมีอาการ
อือฮึ
เอ่อ สุ่มเสี่ยงแล้วเอ่อ
อืม
ปวดศีรษะ แล้วก็คลื่นไส้ แล้วก็แบบมองอะไรก็แบบเริ่มพร่ามัว
อืม
คือคือถ้าการวินิจฉัยจริงๆเนี่ยก็เราก็วัดเรื่องของความดัน
อืม อืม ค่ะ
ครับ
นะครับความดันลูกตาถ
ๆ ค่ะ
อื้ม
ามันขึ้นสูงเราก็เริ่มสงสัยละ
ครับ
อืม
นะครับก็เราก็อาจจะดูเรื่องของจอประสาทตาหรืออะไรว่าเออมันมีลักษณะที่มันผิดปกติไป
อืม
อืม
แบบที่เป็นต้อหินโดยเฉพาะไอ้ตรงขั้วประสาทตา
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
นั่นก็จะเป็นลักษณะที่เออเราสามารถที่จะบอกได้แต่ว่าถ้าจะเอาเข้าจริงเนี่ยเราจะต้องตรวจลานสายตา
อืม ตรวจลาน
อา
นะครับไปตรวจลานสายตาแล้วพบว่ามันผิดปกติอันนี้คือแบบที่ไม่มีอาการ
สายตา อืม
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าแบบถ้ามีอาการเนี่ยเรา เราก็จะเห็นว่ากระจกตาที่มันขุ่นมัวขึ้นมา
อืม อื
อืม
นิดนึงตาแดงอะไรอย่างเนี้ย
ม ๆ ๆ ๆ
ครับ
นะครับ แล้วก็ม่านตาก็จะผิดปกติให้เราเห็น
อือ ๆ ๆ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นแบบฉับพลันอย่างเนี้ย
ครับ
ค่ะ
เราสามารถวินิจฉัยได้ไม่ยากครับ
บางคนบอกว่า อะ ถ้ามันเป็นแบบไม่มีอาการ เรารู้ตัวยากมากที่จะเป็น
อืม
ใช่ครับ
โรคต้อหินฉะนั้นเนี่ยต้องหันมาตรวจสุขภาพประจำปีที่มีการตรวจสายตาที่โรงพยาบาลมีทุกปี
อืม
อันนี้จะเป็นการคัดกรองที่ดีใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
คะ
อืม
ก็ถ้ามีความเสี่ยง
อืม
อย่างเช่นบอกว่าเออมีครอบครัวมีใครเป็น
อืม อืม
อืม
อย่างเนี้ยก็ควรแล้วครับ
อืม
ครับ
หรือว่าถ้าไม่มีอาการจริงๆเนี่ยคนทั่วๆไปก็อาจจะเกิดได้ เพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อเราคิดว่าเราเริ่มอายุเยอะขึ้น
อา
อืม
เราก็
โดยเฉพาะอายุ ห้าสิบ
อืม
<chuckles>
<chuckles>
ก็แล้วแต่ครับก็ประมาณตั้งแต่
อืม
สี่สิบ ก็ได้ครับก็
ก็อา
ค่ะ
อาจจะต้องไปเช็คนิดหนึ่งเพื่อเช็คเรื่องของความดันนิดหนึ่งว่าเป็น
ครับ
อืม
ยังไง
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะดูเรื่องของตัวขั้วประสาทตา
อืม
นิดหนึ่งว่าเออมัน
ครับ
อืม
ผิดปกติไหม ถ้าคิดว่าตัวขั้วประสาทตาเนี้ยขนาดมันใหญ่ผิดปกติ
อืม
นิดหนึ่งเนี่ย
อืม
ครับ
คุณหมอก็อาจจะต้องสงสัยแล้วก็อาจจะตรวจเช็คเพิ่มเติม
อือๆ อ
อา
นะครับเพราะ
ืมอืม
ครับ
แต่ลานสายตาปกติเราไม่ได้ทำ
อืม
นะครับ เราต้องสงสัยก่อนแล้วถึง
อืม ๆ อืม
ครับ
จะค่อยทำลานสายตา
ครับครับ
ค่ะๆอืม
แล้วแล้วพฤติกรรมแบบไหนอะคุณหมอที่แบบว่าเสี่ยงต่อการเป็นต้อหินน่ะครับ?
อืม
จริงๆแทบไม่มีหรอกครับ
อืม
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 ก็ตามตามปกติมันก็
เกิดเ
ใช้ชีวิตกัน
เป็น
อง
ปกติ อย่างงี้ก็
เกิดของมัน
อืมเกิด
ก็เกิดของมันเอง
เอง
เองเออแล้วลักษณะทางกายภาพของดวงตาของแต่ละคนน่ะค่ะ
อ๋อครับอืม
บางคนบอกว่า เอ๊ะ ดวงตาของเราแบบเหมือนอาจจะรี ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยที่
อ๋อ
อืม
ที่มันผิดรูปไปนิดหนึ่ง อันเนี้ย
จริง
เกี่ยวไหมคะว่าจะ
จริงครับ
อา
อืม
มันก็ไอ้ที่บอกว่าแบบความเฉียบพลันกับแบบ
ค่ะ
แบบเป็นเรื้อรังเนี่ย
อืม
อืม
นะครับ ก็มันเขาเรียกว่ามีมุมตาที่มันต่างกัน
อือฮึ
นะครับ ในกลุ่ม
อ๋อ
ค่ะ
ที่เป็นเฉียบพลันเนี่ยเขาเรียกเป็นต้อหินแบบมุมตามันแคบ
อื
นะครับว่า
อ๋อครับ
ม
วันดีคืนดีมันก็ทำให้ไอ้มุมมุมตานี่มันปิดไป
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เกิดต้อหินขึ้นมากระทันหันได้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นหมอตาก็เวลาตรวจเพื่อจะแยกกันจริงๆเนี่ยก็
อืม
อืม
จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษเพื่อจะดู
อื
ว่าของมุมตาเนี่ย
ม
อืม
ว่าเป็นยังไง
อืม
แล้วก็เราก็สามารถจะบอกได้ว่าเป็นแบบไหน
อืม อ
ครับ
นะครับ
ืม
อืม
ก็อันนั้นก็จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษดูนิดหนึ่ง
อ๋อ
อืม ๆ
แยกกัน
แสดงว่าเราไม่สามารถดูเองได้ว่า
ครับ
เอ๊ะ มุมตาของเราเนี่ย
ดูดูยากครับบางทีหรือ
ดูยาก ต้อง
<chuckles>
ว่าถึงดูแล้ว
ให้หมอใช่ไหมครับ?
เออ
ก็
อืม
อาจจะไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องอา
อืม
บางทีคุณหมอบางทีดูด้วยไฟฉายหรือดูด้วยอะไรบางครั้งคุณหมอก็
ค่ะ ยังดูยากเลย
อืม
หลุดได้เหมือนกัน
อค่
ครับ
ครับ
ะ ๆ เวลาเราคัดกรองเนี่ย อ่า มันจะต้องมีการคัด คัดกรองตรงนี้ด้วยไหมคะ หรือว่ามันจะต้องเป็นแล้วถึงจะต้องไปดูมุมตา
โดยโดยส่วนใหญ่อย่างที่ว่านะครับ ถ้ากรณีของไอ้ที่เป็นเฉียบพลันเนี่ย
อืม
เราส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้คัดกรอง เพราะว่าถ้ามันมีอาการใหม่ๆ
อืม
มันก็มีอาการขึ้นมาเลย
อ
อืม
สามารถที่จะไปตรวจได้
า อ
อืม
แต่ที่สำคัญจริงๆก็คือกลุ่มที่ไม่มีอาการ
ืม
กลุ่มที่เป็นแบบเรื้อรังอย่างที่ว่าเพราะ
อืม
อืมๆ
อืม
มันไม่มีอาการเราไม่มีทางรู้เลย
ต้องดู
ครับอืม
นั้นเราจำเป็นที่จะต้องคัดกรองมัน
โอ้โฮ แบบนี้แสดงว่าคนที่สุขภาพดีปกติ แล้วมีการตรวจประจำปีปกติ
อืม
แล้วอยากจะตรวจ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ความดันตาอะตรวจได้อยู่แล้วทุกคนจะได้ตรวจอยู่แล้ว
มุมตา อืม
ถ้าตรวจสุขภาพ แต่ไม่สามารถตรวจมุม ตาได้ใช่ไหม
มุมตา
ว่า
ไม่ไม่ได้ตรวจ
ว่า
เออ
มุมตาครับ
ลักษณะทางกายภาพเราจะเป็นโรคต้อหินไหม กลัวไงคะ
อืม
ครับแต่บางทีถ้าคุณหมอตาดูบางทีคุณหมอตาก็สงสัยถ้าสงสัย
ดูไม่ออก เออ
อืม
อา
คุณหมอก็อาจจะตรวจตรวจให้
ค่ะ
อืม
ว่าเออมีความเสี่ยงไหม
ให้ อา
นะครับถ้ามีความเสี่ยงจริงๆ
อืม
จริงๆมันมีวิธีป้องกันไม่ให้เกิด
อ๋อ เหรอคะยัง
อาครับ
แบบกระทันหันได้ก็คือ
ไงคะ? เออ
เราไปยิงเลเซอร์
อ๋
อืม
นิดหนึ่งนะครับ
ครับ
อ
ยิงเลเซอร์ที่ที่ม่านตาให้เป็นรูนิดนึง
ค่ะ
อืม
นะครับก็จะช่วยป้องกัน
อืม
ป้องกันโรคต้อหิน
ภาวะที่เกิดกระทันหันได้
อ๋
อืม
ครับใน
อ
ครับ
กรณีที่มุมตามันแคบมาก
ค่ะ อ๋อ ยิงไว้ก่อนเลย
อ๋อครับเออ
ๆแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคน
จะได้อืม
ไม่ใช่ทุกคน
ที่มุมตามันแคบเพราะฉะนั้นเรา
อืม
อืม ๆ ๆ น้อยใช่ไหมคะ?
เราไม่ได้ทำใช่ครับ
อ๋อเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก
เอ
ครับ
ครับ อ่าในส่วนของถ้าเกิดเราเป็นโรคต้อหินแล้วล่ะครับ
อ ๆค่ะ
เราต้องทำการรักษา
อือ ๆๆ อืม
ครับ
นะครับ เราจะมีวิธีการรักษาแบบไหนบ้างครับคุณหมอ
ก็ถ้าเป็นแบบเฉียบพลัน
ครับ
อืม
ก็การยิงเลเซอร์ก็ช่วยรักษาได้
อา
ค่ะ ๆ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเฉียบพลันแล้วโดยมีสาเหตุจากโรคทางกายอย่างอื่น
ครับ
อืม
ก็ต้องไปรักษาอันอื่น
อ
อืมคื
นะครับ
ม
รับ
ทีนี้ถ้าเป็นแบบเรื้อรังที่เป็นของมันเอง
ครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็มีสองทางหลักๆเลยหนึ่งก็คือความสำคัญมันคือเรื่องความดันลูกตา
อืม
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 นะครับเราก็ต้องทำให้ความดันลูกตามันลง
ครับ
นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเรามีการใช้ยาหยอด
อืมอืม
อืม
อืม
นะครับก็ทำให้ความดันลูกตามันลงได้หรือ
อ๋อ ครับ
อืม
ไม่มันก็จะเป็นเรื่องของการผ่าตัดมีเลเซอร์เข้าไป
ครับ
อืมอืม
ได้เหมือนกัน
อืม
อือฮึ
นะครับในบางกรณี
ครับ
อืม
หรือว่าทำการผ่าตัดอีกอันนึงคือผ่าเลยจริงๆ
คือแบบ
อืม
ทำเปิด
เปิด แบบเผลอเปิด
อืม
รูระบายน้ำ
แผลครับอ๋อ
อืม
จากข้างในลูกตาให้ออกมา
ครับ
อืม
ใต้เยื่อบุตาเรา
อืม
ครับอืม
นะครับก็อันนั้นก็สามารถทำให้เราควบคุมความดันตาได้แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะ
อืม
มีปัญหาต่อไปได้
ครับ
อืม
ครับ
แล้วหายขาดไหมครับคุณหมอ
ค่ะอืม
ถ้าเกิดว่าผ่าตัดแล้วเลเซอร์แล้ว
อืม
การผ่าตัดเนี่ยมันไม่อาจอาจจะไม่สามารถทำให้มันหายได้จริงๆนะครับ
อา แต่สามารถมองเห็น
เส้นประสาทตามันเสียไปแล้วอันนี้มันไม่
ครับ
อืม
คืน
อา
นะครับเราทำได้แต่ว่าไม่ให้มันเกิดปัญหามากขึ้น
อืม ๆ
อืม
การผ่าตัดเนี่ยเราอย่างที่บอกมันคือการพยายามไประบายน้ำออก
อืม
ครับ
นะครับแต่ร่างกายเราเนี่ยจริงๆมันมีปฏิกิริยา
อืม อืม อืม
อืม
มันพยายามจะปิดรูพวกนี้เ
อื
อืม
พราะฉะนั้นพอทำทำไปบางที
ม
อาก็จะ
อืม
ไอ้ที่เราระบายไว้มันปิด
ปิด
อ
มันก็ไม่ได้ผลื
อืม
นะครับบาง
ม
อ๋อ
ครั้งต้องมาทำใหม่
อ๋อครับ
หรือว่าต้องเปลี่ยนกลับไปใช้
อืม
ยาหยอดช่วยหรืออะไรช่วยนะครับนั่นก็คือปัญหา
ครับ อืม อืม
หลักๆของไอ้ต้อหินเนี่ย
อืม น่ากลัวเหมือนกันรักษายาก
อืมน่ากลัว
คือรักษาไม่ได้ได้แต่
ครับ อืม
รักษา
ป้องกัน
อนาคต
อนาคตได
อนาคต้ได้
แต่รักษาที่ผ่านมาแล้วไม่
ไม่ได้
ที่ผ่านมาแล้วเพราะ
สามารถ
อืม
ฉะนั้นถึงบอกว่าไอ้การไปคัดกรองตั้งแต่ต้นจึงจำเป็น
อืม จำเป็นแ
อืม
ครับ
สดงว่าการตรวจสุขภาพตาสำคัญ
จริงๆถ้าเป็นผมถ้าพบว่ามีความเสี่ยงเนี่ยผมแนะนำ
ค่ะ
อืม
ให้ตรวจแน่นอน
อืมความเสี่ยงคืออะไรบ้างคะ?
ครับ
ความเสี่ยงอย่างที่ได้บอกไปว่า
อืม
มีประวัติครอบครัว
อืม เป็น
นะครับ
อืม
กรรมพันธุ์ไหมอืม
ถ้ามีอย่างเนี้ย
อืม
เอาเลย
ครับ
นะครับยิ่งเราอายุเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นพอสักห้าสิบหกสิบอย่างเนี้ย
อืม
อืม
ผมว่าก็ถึงเวลาที่
อา ต้องเช็กร่างกาย
อาจจะต้องเช็คดูบ้างนิดนึงไปเช็คแล้วความดันลูกตามันโอเคเรา
อืม
ค่ะ
อาจจะแอบให้หมอเขาแอบดูไอ้ขั้วประสาทตานิดนึงมันมีปัญหา
อืม
อืม
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
นะครับก็
ๆ ๆ
อืม
ช่วยบอกเราได้
อืม
<chuckles>
ครับ
ค่ะ อ่าสุดท้ายให้คุณหมอสรุปง่าย
อา
ๆ เกี่ยวกับเรื่องของโรคต้อหินน่ะค่ะว่า หลายคนอาจจะ โอ้โฮ มองข้ามไปเนาะ แต่จริง ๆอันตรายถึงขั้นตาบอดเลย
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆโรคต้อหินก็เป็นโรคที่น่ากลัวนะครับแต่ว่าถ้าเราพยายามให้ความสำคัญกับมันแล้วก็เราตรวจตั้งแต่แรกๆเลยนะครับเราก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้แล้วก็ป้องกันไม่ให้เราตาบอดในอนาคตได้
อืม คุณผู้ชมที่ฟังแล้วสังเกตตัวเองนะคะว่า เอ๊ะ เรานี่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต้อหินหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีพันธุกรรมอันนี้ต้องระวังไว้เลยว่าควรที่จะไปตรวจสุขภาพประจำปีเกี่ยวกับเรื่องของดวงตานะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดัน แล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพตาทั้งหมดนะคะ เพราะว่าโรคต้อหินเนี่ยถ้าเป็นแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตาบอดแล้วก็ไม่สามารถเอาดวงตากลับมาได้ เรียกว่าเป็นตาบอดถาวรนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมออ้วนที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ต้อหินเป็นภัยเงียบที่คุกคามการมองเห็น เนื่องจากผู้ป่วยส่วนใหญ่มักสังเกตอาการไม่เห็นความผิดปกติ จวบจนโรคได้ลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่ระยะสุดท้าย โรคต้อหินนับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักของการตาบอดถาวร รายการ H-Zone จึงอยากจะขอแนะนำปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคต้อหิน เพื่อเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมเฝ้าระวังกันนะครับ อายุ คนที่มีอายุมากจะมีโอกาสเป็นโรคต้อหินมากกว่าคนที่มีอายุน้อย แต่ต้อหินบางชนิดก็เกิดในเด็กแรกเกิด หรือกลุ่มเด็กเล็กได้เช่นกัน แต่พบได้ไม่บ่อยเท่าผู้สูงอายุ ความดันในลูกตา คนที่มีความดันในลูกตาสูงจะมีโอกาสเกิดโรคต้อหินได้มาก ประวัติครอบครัว หากสมาชิกภายในครอบครัว หรือบรรพบุรุษเป็นต้อหิน ก็จะมีโอกาสเป็นต้อหินเพิ่มขึ้น จึงควรได้รับการตรวจเป็นระยะระยะ สายตาสั้นมากหรือยาวมาก พบว่าคนที่มีสายตาสั้นมากๆ จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคต้อหิน ชนิดมุมเปิดมากกว่าคนปกติ และคนที่สายตายาวมากๆ โดยมีขนาดของลูกตาเล็กกว่าปกติ ก็จะมีโอกาสเป็นโรคต้อหินชนิดมุมปิด ปัจจุบันมีหลักฐานชี้บ่งว่าความเข้มข้นของเลือดที่ผิดปกติอาจสัมพันธ์กับโรคต้อหิน โรคของเส้นเลือดที่เกี่ยวข้องกับภาวะภูมิคุ้มกันผิดปกติ เช่น โรคลูปัส ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะมีความผิดปกติของเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงขั้วประสาทตา และทำให้เกิดโรคต้อหินได้ ผู้ที่ใช้ยาสเตียรอยด์ติดต่อกันเป็นเวลานาน และการได้รับอุบัติเหตุที่ลูกตา เป็นสาเหตุทำให้เกิดเป็นโรคต้อหินได้เช่นกัน
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H-Zone H-Zone โซนสุขภาพดี